สวัสดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงแลงครับ มื้อนี้ยกชุดเด้อพี่น้องเด้อ เปิดราคางัวสองตัว แม่สาวกับแม่แยกลูก มีสองชุดนำกันครับ เบิ่งแม่สาวกันก่อนครับพี่น้องครับ แม่สาวสูง 135 ครับ เกือบ 140 ครับ ตัวนี้เปิด 14,000 ครับ ราคานี้เป็นราคาลดแล้วครับพี่น้องครับ ลดแล้วครับ เหลือ 14,500 ครับ 14,500 ครับ แม่สาวเด้อครับเด้อ ตัวนี้ครับ แดงเป็นแดงลูกช็อกโกแลตครับ ลูกช็อกโกแลตครับ ตัวนี้ครับ อายุปีกว่าครับ อายุปีกว่า เพ่ ใหญ่เด้อครับ ใหญ่อยู่เด้อ 14,500 ครับ ตัวแรกครับ 14,500 ยกชุดเลยก็ได้ครับ นี่ยกชุดกะ 29,000 ครับ ตัวนี้กะ 14,500 นี่แม่แยกลูกครับ มีลูกมาแล้วหนึ่งตัว สูง 135 ไปหา 140 ครับ โครงสร้างใหญ่ดี สีแดงเข้มครับ แดงเข้มมาถึงสองตัวครับ อันนี้บ่มีแดดครับ บรรยากาศช่วงเกือบ 5 โมงแลงครับพี่น้องครับ ถ่ายค่ำแน่มื้อนี้ครับ ไปธุระเพิ่งมาครับพี่น้องครับ เหลือสองตัวสุดท้าย ไผน้อสิเป็นผู้โชคดีได้ของดีราคาถูกไปครับพี่น้องครับ ตัวนี้ก็แม่แยกลูกครับ เป็นงัวงามหนังหนามาถึงสองตัวครับ โอ้ย โครงสร้างใหญ่ครับ โครงสร้างใหญ่ 29,000 ครับ ยกชุดครับ 29,000 ถืกตัวละ 14,500 ครับ 29,000 ไปนำกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ ชุดนี้ไปนำกันเลย บ่ได้แยกครับ 29,000 ถืกตัวละ 14,500 ครับ ถ้าไปตัวเดียวก็อาจสิไปได้บ่ไกลปานใดครับ นี่ สองตัวก็พอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันไปแน่ครับ 29,000 ครับ แม่แยกลูก งัวดี บ่มีปัญหาครับ มีลูกมาแล้วหนึ่งตัวครับ นมสี่เต้า แข้งขาดี งัวงามครับ อากาศเริ่มหนาว ขนเริ่มฟูแล้วนี่ เริ่มฟูแล้ว นี่ งามเลยครับ เฮ็ดเขาอย่างดี มีลูกมาแล้วตัวหนึ่ง เชื้อสายบอยติดมานำ คอลายครับพี่น้องครับ คอลาย แต่ว่าโครงสร้างดีครับ โครงสร้างดี แข้งขาใหญ่ ดูกใหญ่ 29,000 ครับ ได้งัวสองตัวนี่ไป เป็นงัวงาม สีแดงหมดทั้งสองตัว แม่สาวนี่ก็สูง 135 ครับ นี่ หูดีครับ หูดี เชื่องดี ปีกว่าเด้อตัวนี้ครับ แม่สาวก็ปีกว่าแล้ว ลูกช็อกโกแลตนี่ ปีกว่าคือกัน ยกชุดครับ 29,000 29,000 ครับ ได้งัวสองตัว ถืกตัวละ 14,500 ถืกตัวละ 14,500 ครับ โอ้ย 14,500 โอ้ย พอซื้อแฮงครับ งัวสองตัวนี่ 29,000 เด้อพี่น้องเด้อ ไผสนใจโทรมาเลย มื้อนี้ขายยกชุด ไปคอกเดียวเลยครับ ลงทีเดียวเลย 29,000 คุณพ่อคุณแม่ฝากพิจารณาแหน่เด้อ เหลือสองตัว สาวใหญ่กับแม่แยกลูกครับ 29,000 เท่านั้น เป็นราคาลดแลกแจกแถมแล้ว พี่ครับ พี่เพศดำดี โครงสร้างดีแฮงครับตัวนี้ แม่แยกลูกนี่โครงสร้างดีแฮง มองหันลูกเพศผู้ครับ แยกออกไปแล้ว แม่คาดว่าอีกบ่โดนเด้อ ตัวนี้ฉีดยาให้อย่างดีนะครับ บ่าวตึ๋งฉีดยาให้อย่างดีเด้อตัวนี้ ฉีดยาฆ่าพยาธิบำรุงให้เรียบร้อย ฆ่าพยาธิบำรุงเรียบร้อย เพราะว่าเพื่อเพิ่นขึ้นไวกะสิได้สมไปเลยครับ ถ้าสมแล้วบ่ได้ฉีดยา ก็เลยฉีดยาให้ก่อนครับ จักหน่อยเพิ่นขึ้นนี่ รอสมได้เลยครับ 29,000 ได้งัวสองตัว ถืกตัวละ 14,500 เป็นตาเลี้ยงมาทั้งสองเด้อ คลิปนี้ยกชุดครับ 29,000 ได้งัวสองตัว สนใจโทรหาบ่าวตึ๋งได้เลย พิกัดบ้านนาหว้าครับ อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญ พี่ อันนี้ลูกช็อกโกแลตครับ ลูกช็อกโกแลตนี่ แดงคักแดงแน่ แดดออกนี่แดงเข้มเลยแหละครับ แดงคักแดงแน่อีหลีครับ ลูกช็อกโกแลตนี่ แม่แยกลูกก็แดงคือกันครับ แดงจนช้ำพุ้นละครับ 29,000 ได้งัวสองตัว คุณพ่อคุณแม่อยากได้งัวเพิ่มกับบ่าวตึ๋ง โทรมาครับ โทรมา เบอร์โทรเบอร์ไลน์ครับ สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เด้อ เบอร์บ่าวตึ๋งแอดไลน์เข้ามาได้ครับ นี่ ต่างประเทศอยากซื้องัวให้ทางบ้านเลี้ยงกะเฟซบุ๊กครับ ตึ๋งบาร์เบอร์ รับผสมงัวงามครับ ตึ๋งบาร์เบอร์ รับผสมงัวงาม นี่คือชื่อเฟซบ่าวตึ๋งครับ เพจก็มีครับ เพจบ่าวตึ๋งปทุมราชครับ เพจก็ได้ ฮู้ดีเชื่องดีครับ สองโตนี่ฮู้ดีเชื่องดี งัวผู้เฒ่าเลี้ยงครับ ผู้เฒ่าเลี้ยงได้ ผู้หนุ่มเลี้ยงได้ครับ นี่ สนใจโทรมาเด้อคุณพ่อคุณแม่ อยู่เฮือนอยู่ซาน ว่างเวียกว่างงาน บ่มีแนวเฮ็ดกะซื้องัวกับบ่าวตึ๋งไปเลี้ยงครับ นี่ เป็นยากินข้าวแซ่บตัว ค่ำมาแลงมาหาหญ้าให้งัวกิน หาหญ้าให้งัวก็สิเมื่อยแน่ เมื่อยแน่ก็หิวข้าว หิวข้าวก็กินข้าวก็แซ่บเท่านั้นตัวครับ กินข้าวแซ่บนอนหลับดี เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย หาหญ้าให้งัวให้ควายกินครับ นี่ นี่ ถ้าอยู่ซื่อๆ นั่งกินนอนกินหลายมันก็บ่ไหวเด้พี่น้อง เป็นง่อยเด้ <laughs> สำบายหลายก็ได้ <laughs> ออกกำลังกายแหน่ครับ บ่มีงัวมีควายก็มาซื้อกับบ่าวตึ๋งไปเลี้ยงครับ ชุดนี้ 29,000 เท่านั้น 29,000 เท่านั้น เป็นราคาลดแลกแจกแถมละเด้อ ลดจนบ่เหลือฮอดค่าน้ำมันละ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปครับ บ่าวตึ๋งปทุมราชก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม